ทบทวน ความเป็นรูปธรรมและนามธรรม ให้เข้าใจ อย่างถ่องแท้เสียก่อน บางคนยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับรูปธรรมและนามธรรมให้ชัดเจนเลย รูปธรรมและนามธรรมนี้ รับรู้ได้ด้วยวิญญาณขันธ์ทั้ง6ช่องทาง คือ รูปธรรม คือวัตถุที่มีตัวมีตน สามารถที่จะรับรู้ได้ด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย สิ่งใดที่ใช้อายตนะภายในคืออินทรีย์ห้า รับรู้ ได้สิ่งนั้นเขาเรียกว่ารูปธรรม ตา ก็ใช้รับรู้รูป วัตถุชนิดต่างๆ ที่มองเห็นด้วยตา แสงสีต่างๆ อนุภาคทั้งหลายที่เรามองเห็น หู ก็ใช้ในการรับรู้เสียงทุกชนิด จะไปรับรู้สิ่งอื่นไม่ได้ จมูก ก็ใช้ในการรับรู้กลิ่น ลิ้นก็ใช้ในการรับรู้รสชาติอาหาร ผิวกาย ก็ใช้ในการรับรู้โผฏฐัพพะ หรือความร้อนความอ่อนความแข็งต่างๆ ความเจ็บความปวด มี5ช่องทาง เขาเรียกว่าอินทรีย์ห้า คือเป็นใหญ่ในการรับรู้5ช่องทาง ไม่มีใครที่จะมารับรู้เหมือนเขาได้ คือทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย รับรู้สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่ารูปธรรม ส่วนการรับรู้ทางนามธรรมนั้นก็คือใจดวงเดียวเท่านั้น อินทรีย์ห้าไม่สามารถที่จะมารับรู้ได้ ในนามธรรมก็ได้แก่ เวทนา ซึ่งเป็นอารมณ์สุข อารมณ์ทุกข์ อารมณ์ไม่สุขไม่ทุกข์ จะเอาตาหู จมูก ลิ้น กายมารับรู้อารมณ์ไม่ได้ ไม่สามารถที่จะสัมผัสรับรู้ได้ ต้องใช้ใจ ด้วยมโนวิญญาณ อย่างเดียวเท่านั้นถึงจะรับรู้ได้ ในอารมณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้น นอกจาก เวทนาแล้วก็ยังมี สัญญาคือความจำ จะเอาอินทรีย์ห้า มารับรู้ไม่ได้ ว่าเราจำได้มากจำได้น้อย เอาตาดูเอาหูฟังไม่ได้นะ ต้องใช้ใจอย่างเดียว คือ จำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรสจำโผฏฐัพพะ จำธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์ก็คืออารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตแล้วมาจำได้ในปัจจุบัน เช่นธรรมารมณ์ที่เกิดจากเวทนา คืออารมณ์แห่งความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์ ธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นจากสัญญา คือความจำอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีต มาจำได้ในปัจจุบันเช่นอารมณ์โกรธอารมณ์เกลียดอารมณ์รักอารมณ์โลภอารมณ์หลง อารมณ์พอใจอารมณ์ไม่พอใจมากมาย ความจำธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นจากสังขาร คือจำความคิดปรุงแต่งได้ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต สิ่งเหล่านี้แหละเขาเรียกว่านามธรรม จะเอาอินทรีย์ห้า มาสัมผัสรับรู้ไม่ได้ รับรู้อารมณ์ไม่ได้ จะเอาหูมาฟังอารมณ์ไม่ได้ตามาเห็นอารมณ์ไม่ได้ จมูกมาดมว่าคนนี้มีอารมณ์อะไรอย่างไม่ได้ ผิวกายก็ไม่สามารถที่จะสัมผัสอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์ได้ รับรู้ได้ทางใจด้วยมโนวิญญาณอย่างเดียวเท่านั้น ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ทั้งห้า เป็นอนัตตา คือไม่รู้ความหมายในตัวของมันเองเป็นผู้ถูกรู้ ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลสไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น เป็นสัจธรรมล้วนๆเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ คือความเป็นอนิจจัง ทุกขังและอนัตตา คือไม่เที่ยง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสภาพไปจากเดิม ในที่สุดก็จะดับไป สู่สภาพเดิมของมัน คือเกิดขึ้น แล้วตั้งอยู่ ในที่สุดก็จะดับไป ถ้าจิตดวงใดหรือผู้ใดที่เป็นผู้รู้ ไปหลงการเปลี่ยนแปลงตามสภาพของมันนี้ อยากจะให้มันเปลี่ยนแปลง ไปเป็นอย่างอื่นตามกิเลสตัณหาของตน คนนั้นก็จะเป็นทุกข์เพราะไม่ได้ดั่งใจตน จิตนี้เป็นผู้รู้ที่มีเจตสิกและอวิชชา ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นตัวเราอยู่ เข้ามาหลงยึดในวิญญาณขันธ์ เมื่อวิญญาณขันธ์ออกไปรับรู้ทั้งหกช่องทาง ก็หลงว่าเราเป็นผู้รับรู้เป็นเราเป็นของของเราไปเสีย จึงเกิดกิเลสตัณหาคิดปรุงแต่งความเป็นไปของไตรลักษณ์ ของขันธ์ห้า เพื่ออยากจะให้ได้ดังกิเลสตัณหาของตน แต่มันก็ไม่ได้ดังใจตนจึงทำให้ตน หรือจิตนั้นเป็นทุกข์ ในโลกแห่งจักรวาลนี้ ท่านลองมองดูรอบๆขันธ์ห้าหรือตัวเรา ตัวท่านดูสิ ก็จะเห็นแต่ความว่างเปล่าที่มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ความว่างเปล่านี่แหละคือธาตุรู้อันบริสุทธิ์ ท่านเคยเห็นความว่างเปล่านี้มันมีอารมณ์โกรธ มันมีอารมณ์เกลียด มันเป็นทุกข์ มันเป็นสุขไหม มันก็อยู่คงที่อย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว สงบนิ่งบริสุทธิ์ ด้วยธาตุรู้อันว่างเปล่านี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แต่ท่านไม่สนใจมันเอง ท่านไปสนใจแต่รูปธรรมและนามธรรม ที่เป็นธาตุไม่รู้ ที่อยู่ในความว่างเปล่าอันบริสุทธิ์นี้ ที่มีการเปลี่ยนแปลงตามกฎไตรลักษณ์อยู่ตลอดเวลาเป็นสังคตธรรม จึงทำให้ท่านนั้นยึดมั่นถือมั่นอยากจะให้ได้ดังใจท่าน ท่านจึงเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา ปล่อยวางรูปธรรมและนามธรรมที่อยู่ในความว่างเปล่านี้ไปเสีย กลับมาสนใจรับรู้หันมาดูความว่างเปล่าที่อยู่รอบตัวท่าน ซึ่งเป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์นี้แล้วยึดมั่นถือมั่นเอาสิ่งเหล่านี้เสีย โดยที่มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆตามกฎของไตรลักษณ์เป็นอสังขตธรรมหรือเป็นเอโกธัมโม อยู่ตลอดเวลา ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดไม่เคยปรุงแต่งไม่เคยเปลี่ยนแปลงคงที่รู้ๆว่างๆด้วยความบริสุทธิ์ อยู่เช่นนี้ตลอดมา เป็นอสังขตธรรม นี่แหละคือพระนิพพาน ท่านไม่เคยหันมามองพระนิพพานเลย ท่านหันไปมองแต่โลกิยะคือรูปธรรมและนามธรรม มาตั้งแต่เกิดจนถึงทุกวันนี้ท่านก็เลยเป็นทุกข์ เพราะมันเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของไตรลักษณ์อยู่ตลอดเวลา มันไม่คงที่ ปล่อยวางรูปธรรมและนามธรรมซึ่งเป็นโลกแห่งสมมุติ โลกแห่งโลกิยะ หันมาสนใจยึดมั่นถือมั่นเอาโลกแห่งอสังขตธรรม คือความว่างเปล่าที่อยู่รอบตัวท่านเสีย ปล่อยวางรูปธรรมและนามธรรมที่เคยยึดมั่นถือมั่น ท่านก็จะนิโรธไปตลอดอนันตกาล พยายามศึกษาให้ดี ทำความเข้าใจให้ดี ในโลกแห่งจักรวาล มีแต่ธาตุถูกรู้คือรูปธรรมและนามธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปตามกฎของไตรลักษณ์ไม่ได้ดั่งใจเราทำให้เราเป็นทุกข์ หันมาดู ผู้รู้ที่บริสุทธิ์อันว่างเปล่าคงที่อยู่ตลอดเวลานี้เสีย ที่ท่านไม่เคยสนใจมันเลย ความว่างเปล่าที่อยู่รอบตัวท่านนี้แหละ คือพระนิพพาน เที่ยงตรงอยู่ตลอดเวลาไม่มีการปรุงแต่งไม่มีอารมณ์ เหนือ ไตรลักษณ์ขึ้นไปอีก ไม่อยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์คงที่เอโกธัมโมอยู่เที่ยงตรงอยู่อย่างนี้ ตลอดอนันตกาล นั่นแหละ คือนิโรธ ขออวยพร ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโน สุขัง พลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต เอาละทีนี้